อ่ะ วันนี้มาดูตรงนี้นะ การตกแต่งขนขา เห็นไหม ขนขาที่มันยาวๆ อยู่ข้างล่างเนี่ยเวลายืน เวลายืนแล้วไก่เขาก็จะ ดูดูไม่เห็นสัดส่วนของขาด้านล่าง นะครับเวลาตัดของเขา เวลาตัดขนขาออกไปตรงนี้นะนะครับเนี่ยเนี่ย มันจะทำให้ดูช่วงขาในสูงโปร่ง แล้วเวลายืนจะเห็นสัดส่วนที่สวยงามชัดเจนนะเดี๋ยวตัดเวลาตัดนะจับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ย มือก็หนีบตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็นี่ ใช้จับแบบนี้ นี่มันก็จะเห็นฮะ จริงๆแล้วตัวนี้เคยตัดมาแล้วนะครับนี่นี่ แต่ว่ามันก็มีบางเส้นที่นี่ ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่เราก็จะตัดเส้นตัวนี้ออกนะครับ เวลาตัดก็เหมือนกับตัดผมนะครับซอยซอยให้เป็นศิลปะนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบตัดแบบทื่อๆตรงๆถ้าตัดแบบทื่อๆตรงๆแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะฮะ มันก็จะมันก็จะเขาเรียกว่า ไม่เนียนตานะครับเหมือนกับเราตัดผมอ่ะถ้าเราตัดตรงๆเฉยๆนะนะครับมันก็จะเป็นทื่อๆแต่ถ้าเรามีการสไลด์มีการซอย สไลด์นะครับ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับดูเป็นธรรมชาติก็ลองดูเนี่ยเห็นไหมพอตัดออกไปแล้วช่วงตรงนี้จะหายไป นะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องตัดเหมือนกันนะครับ ตัดเหมือนกัน เห็นไหมครับ แล้วก็ เราออกมา ตัดตัดตัดสไลด์สไลด์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องเมื่อตัดขนขานะครับเรียบร้อยก็ต้องดูใต้ท้องเขาด้วยนะตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ แล้วก็สไลด์ให้มันสั้นเหมือนกันแต่อย่าตัดจนจนสั้นมากจนเกินไปให้ให้ลองดูนะครับ ลองฝึกดูให้มันเนียนๆนะครับถ้าใครที่เป็นช่างตัดผมอยู่แล้วนะจะรู้ว่าการสไลด์ผมให้มันดู สวยงามจะเป็นยังไงนะครับเสร็จเรียบร้อยมันก็จะ ไก่ก็จะมีช่วงขาที่ ดูสูงเห็นไหมครับนี่ ดูสูง เวลายืนนะเขาก็จะโชว์ ขาได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ลองลองลองฝึกดูนะครับอันนี้แค่ ตกแต่งขนนะครับ ขนขาเพื่อให้ดูสวยงามในไก่ซารามอนะครับตัวเมียไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่าตัวเมียเราไม่ได้ โชว์ เท่าไหร่เพราะว่าเราเน้นให้เขาได้กกไข่นะครับถ้าขนออกไปเนี่ยมันจะกกไข่ไม่ ไม่ดี นะครับใช้เฉพาะตัวผู้ทำเฉพาะตัวผู้ก็พอนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้การตกแต่งขนขานะครับ